ได้มาแล้วครับ Space Zoo
เป็นไง
แป้งล้วนๆ
เออ อ๋อร้านอื่น
อ๋อร้านนี้แหละ
ร้านอื่นใช่ไหมเฮ้ยร้านอื่นร้านอื่น
เราเล่นไม่ใช่ นี่นี่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Oz ครับ วันนี้อยู่สยามพอดีอยากมาอุดหนุนไก่ คิวเท โอปป้าครับ Space Zoo กำลังดังช่วงนี้ ไปอุดหนุนไก่ Space Zoo นะครับ เหมือนอยู่สยามซอยอะไรไม่รู้แต่เดินไป ตอนนี้อยู่พารากอนครับ เดี๋ยวจะซื้อจะชิมแล้วก็เดี๋ยวซื้อกลับไปให้ทีมงานกินด้วย เพราะว่าทีมงานเราไม่ค่อยเคยกินของดี ขาดแคลน
ก็อุดหนุนน้องรักหน่อยนะคะน้องซิม
เคยถ่ายถ่ายคลิปด้วยกันเมื่อสมัยนานมากแล้วสามสี่ห้าปีประมาณนั้นอะแซ่บบอ
แซ่บบ่แซ่บหลายเด้อ
ไม่กูถามมึงว่าแซ่บบอ มึงจะตอบอะไร
บอแซ่บ
ไม่รู้อยู่เปล่าถ้าอยู่ก็น่าจะจำกันได้ ถ้าไม่อยู่ก็เดี๋ยวซื้อไก่อุดหนุน เดี๋ยวไปดูกันว่ารสชาติเป็นไง
ไม่อยู่มั้งซิมไม่ค่อยอยู่เหรอ
เห็นอยู่ตลอด เห็นใครมาก็อยู่ แต่ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสมาอุดหนุนนะครับ เดี๋ยวไปลองชิมกันว่าอร่อยแค่ไหน รสชาติจริงๆเลยไม่มีอวย ไปครับ ร้านม่วงๆอ่ะ ร้านมันม่วงมาแต่ไกลเลย เจอละ
One hour later.
ได้มาแล้วครับ Space Zoo อ่ะ ผมสั่งมาเป็นมีไก่ไก่ดำที่เขาฮิตกันอ่ะ ไก่ดำสองกล่องแล้วก็มีรามยอนคาโบนาร่าไก่ แล้วก็มีมันหวานอีกกล่องหนึ่ง เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะ ไก่ดำมันใส่ช็อกโกแลตแน่เลย
จริงเหรอ
อืม น่าจะใช่นะ มันเหมือนเกือบจะเป็นของหวานอะแต่ก็อร่อยนะ ไก่อะดีทอดดี กรอบนอกนุ่มใน ใช่ไหม อร่อย เหมือนเกือบจะกึ่งกึ่งจะเป็นของหวานแล้วอะถ้าคนชอบหวานอะดีเลย
<laughs> Yeah, boy.
ขอขออีกคำหนึ่งแต่ไก่เขาทอดดีนะ ไม่โอน้ำมัน อืม อร่อยเนาะก็คนคนเยอะมากเลย แต่รอคิวไม่นาน ใครอยากกินก็ไปอุดหนุนได้ สยามซอยสิบเดี๋ยวกลับไปให้เอาไปให้ทีมงานกินที่บ้าน เดี๋ยวเราไม่บอกดีกว่าว่ามันคืออะไรไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยดู YouTube หรอก ไม่รู้หรอกว่าคืออะไร รู้แต่ขับรถเข้าป่าผมไม่รู้จักลองให้มันกินดู โอเค
Later.
โหมาตั้งไกลถึงพารากอนกินมาม่า
ทำไมเธอจะเอาอะไร
ก็มึงกินมาม่าทำไมอ่ะ แต่งตัวสวยนะวันนี้
แน่นอน อะไรอ่ะ
แต่งตัวสวยจัง
อะไรอ่ะเห็นเห็นเมียแต่งตัวสวยไม่ได้เงี้ยอีกแล้วเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น นี่ไม่ใช่อยู่บ้านนะจ๊ะ
ฮะ
จะมาทำความพูดอย่างนี้
อย่ามาทะลึ่ง อย่ามาเสือกทะลึ่ง
ทำไมคะเมียสวยเหรอ เกรงใจน้องกูด้วยน้องอยู่นั้น
ถ่ายฟันหน่อยถ่ายฟัน
ไม่เอาปันเหลือง
คนตีนวะ เราเล่นเราเล่น
อ่ะ
ครับเครื่องปั๊มควยครับ
ไม่ใช่ เราเรื่องตลกรู้จักไหม
อะไรเหรอ
Space Zoo รู้จักไหม Space Zoo
ไม่ไม่รู้จักอันนี้จริงๆเลยนะคืออะไรฮะ
โอ้คุณไปอยู่ไหนมา รู้จักไหมเอาให้โอกาสอีกที Space Zoo
อันนี้คือจริงจริงจังเขาชื่อสเปซซูเลยใช่ไหม
จริงๆจริงๆจริงๆ
โง่ชิบหาย
รู้จักไหมเบียร์ใบหยก
รู้จักครับพี่เบียร์สวัสดีครับ
นี่ไงที่เบียร์กับซิมอ่ะนี่ไงร้านนี้ไง
อ๋อ
ไก่ไก่ Space Zoo อ่ะ
อ๋อซิมโถเพื่อนรักไอ้น้องรักของพี่
เออ พอดีไปร้านมาเลยซื้อมา
แล้วเจอไหมเจอไหม
ซื้อมาชิมเจอดิปั๊มควย
เฮ้ย
ไม่ได้คนละเรื่องอะ
คนละร้านกัน
มันมันเย็นหมดแล้วเดี๋ยวเวฟให้ชิมหน่อยมันเป็นยังไง
อ๋อ
ชมไม่ใช่ว่ารู้จักกันแล้วอวยนะไม่เอานะ
ด่าได้ไหมพี่เบียร์
ด่าเลยไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อย
ไอซิมด่าได้ไหมซิม
ติติเพื่อก่อ
เตะเพื่อโดนต่อยอะดิดูแล้ว
ติเพื่อโดนฟ้องเลยนะ
<laughs>
เดี๋ยวเวฟเดี๋ยวเวฟก่อนแล้วมา
อันนี้อันนี้ซื้อใช่ไหม
ซื้อดิ
ไม่ได้ไปขอเขามานะ
ควยใครเขาจะให้
ก็นั่นน่ะสิเออถ้าขอเขามาจะได้พูดเพราะๆอ๋อ
เดี๋ยวเปิดมาดูว่าแปลกใจแน่นอนไก่เขาบอกไก่ไม่เหมือนใคร
คือไหมไก่เบี้ยว
ไก่ควยใหญ่
ไก่เส้นเลือดแตก
ไก่เส้นเลือดแตกอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเวฟก่อนมีเมนูทั้งลำยอน
ลำยอนไงลำยอน
ลำยอนนะ
คือถ้าถ้าเป็นงานจริงๆก็คือไก่ของเป็นสัญชาติไหนสมมติเกาเกาหลีใช่ไหม
เกาหลีเกาหลีเวฟก่อนเวฟก่อน
เออ
เลยกินมา
อ่ะไป
Fifteen minutes later.
มีอันนี้ signature เขามาใหม่เป็นไก่
อันอันไหนอันนี้
ไก่ดำ
อันนี้
ไก่อวกาศไก่ดำ Space Zoo
โอ้โห นี่เหรอ
ไก่ดำ
ซิมเบยซิมเบย
เอานะ
เออเอาเลย
อ้าว
ลองเลยไม่เอา
กินก่อนดิ
อืม
กลัวกลัว
พี่อ่ะ อืม
แปลกใช่ปะล่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ครบตามสูตรเขากินกับหัวไชเท้าดองด้วย
เออเออแต่เขาทำสีม่วงนะหัวใจเจ้าดอก
อืม
อืม
อือหือ
เป็นไง
แป้งล้วนๆ
เออ
เดี๋ยวดู
อ๋อร้านอื่น
อ๋อร้านนี้แหละเราเล่นไม่ใช่
ร้านอื่นใช่ไหม ร้านอื่นร้านอื่น
นี่นี่นี่
ตบปากฉีก
เฮ้ยแต่ไก่เขาโอเคผมชิมแล้วกรอบนอกนุ่มในแต่ว่าอันนี้มันอาจจะเย็นแล้วมาเวฟไงมันเลยความอร่อยมันจะ
อืม ถูกถูกถูก
drop ลงไปหน่อย
แต่จริงๆคือเหมือนเขามีหลายรสชาติใช่ไหมอันนี้เหมือนเป็นแค่แบบรสชาติ
ใช่ มาใหม่
อันนี้อันนี้รสชาติกลางๆนะ
ที่ฮิตที่สุดของเขาปะ
เหมือนเหมือนจะออกมันจะเป็นของหวานหน่อยๆปะ
อืมมันหวานมันหวาน
นะ มันเหมือนจะใส่ช็อกโกแลตอะไรพวกเนี้ย
กลางๆ อืม
ไก่ดีนะไก่เขาทอดดี
อร่อยอร่อย มันหวานหวานแล้วก็เนื้อนุ่มๆอ่ะ
เหมือนเห็นตอนทอดอ่ะคนเขาเอามือลงไปคนในน้ำมันเดือดๆด้วย
โอ้ยโคตรเก่งอ่ะอันนั้นที่นครสวรรค์ไอ้บ้าคนละคนกันคนละร้านสปาเกตตี้ปะเส้นเป็นเส้นอะไรอ่ะ
ใช่ อ่ะ เส้นมาม่าเกาหลี
มาม่าเกาหลี
อันนี้อร่อยอ่ะ
น่าจะต้องคลุกก่อนไหมยิ้ม
อ๋อ
นี่ไงคลุกแล้ว
น้ำมันหายหมดแหละ
น้ำอยู่ข้างล่างปะ
น้ำเดี๋ยวพี่คั้นใส่แล้วกันขาวๆอ่ะ
อืม
<laughs>
จะบ้าหรือไงเขามีรสชาติแบบ
ชิมแล้วชิมแล้ว
สไปซี่หรืออะไรพวกเนี้ย
มีมีมี
คือเราติดกินเผ็ดกันแล้วไง
ใช่
คนเยอะมาก
อืม
อือหือ
น่าจะชีส
อืมอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อันนี้ไก่เขาเป็นไงไก่ไก่รสชาติปกติเป็นไง
รสชาติเป็นไง
พอๆกับบอนชอนไหมหรือไง
อืมไม่ไม่ไม่ แปลกกว่า
แปลกกว่าใช่ไหม
อืม
คือร้านนี้จริงๆคือเขามีสาขาอยู่ที่เกาหลีเหรอ
ไม่ใช่เพิ่งเปิดเลย original ของซิมเลย
เขาเขาทำเองเลยเหรอ อ๋อ
อืมอันนี้อร่อยอ่ะชอบอันนี้
อันนี้คืออันนี้เยอะชอบกินเนี่ยลองมากินเลย
มัน
อร่อยนะอันนี้คือสูตรของน้องเขาเองเลยใช่ไหม
ใช่ก็พี่เบียร์ช่วยคิดไงเปิดร้าน
อืม อืมอร่อยนะอันนี้อันนี้ชอบ
ชอบชอบรันยอนใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวไปว่าอร่อยนะ
อันนี้อันนี้แปลกดี
พี่ยิ้มกินอร่อย
อันนี้แปลกดีกลิ่นเป็นแบบของหวานกลิ่นเหมือนกลิ่นโดนัทเลย
อ่าใช่เขาเป็นกึ่งกึ่งหวาน
อืม อืม
รสชาติเหมือนของหวาน
เออใช่
แต่ว่าไม่เลี่ยนนะ
เออไม่ไม่เงี่ยนยังไม่เงี่ยนเพราะว่ายังไม่ชักว่า
อืม เออเออใช่ อืมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาปั๊ม อืม
อะไรวะเนี่ย
<laughs> ตัวน่าจะชอบนะหวานหวานอ่ะ
กินก่อนกินก่อน
อืมโอ้โหเนื้อแน่นว่ะ
เนื้อแน่นใช่ไหม
อร่อยอันเนี้ย
อันนี้เนื้อแน่น ถ้าเป็นขนมไข่ผง <laughs> ป่งจ้ะ
อันนี้มันมีไส้
ไม่ข้างในเขาใส่
อันนี้ดีอัน
มัน
เขา
นี้ดี
หวาน
ใส่ไอ้นี่เขาใส่มันหวาน
อันนี้ดีเลยอันนี้ดีเลย
มัน
คือถ้าจะให้ดีเลยนะต้องกินที่ร้าน
ต้องกินที่ร้าน
อืม
เส้นมันไอ้นี่หมดแล้วใช่ปะล่ะ
มันก็โอเค
อ่าการห่อกลับมาบ้านอะไรเงี้ยรสชาติอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ความกรอบอาจจะ
อืม มันก็ drop หมดแหละอืม
drop ลงได้
ใช่
เยอะว่ากินที่ร้านคงอร่อยกว่านี้
อืม
ใช่
อืมไม่ต้องออกตัวก่อนว่าที่เยลกินแล้วเยลรู้สึกแบบไม่ได้ว้าวขนาดนั้นเพราะว่าเยลไม่ได้ชอบกินอาหารเกาหลีขนาดนั้น
อิ่มด้วยเราอิ่มด้วย อ๋อ
คือกินได้กินได้ถามว่ารสชาติดีไหมรสชาติอร่อย
เนี่ยดูดิกินใหญ่เลยเห็นนะ
มีกี่เมนูของของน้องซิม
นี่เปล่าเขา
มี
เยอะ
มีเขามีซอสอะไร
ประมาณเป็นสิบนะ
โอ้
เปล่า
น่าจะเยอะน่าจะเยอะ
ไก่ไก่ก็มีสี่ละ
ไก่เผ็ดมากดีกว่า
เปิดอยู่ตรงไหนอะ
ใช่ไง
สยามซอยสิบ
ไม่ใช่ ตรงซองโซดา
อ๋อกลางซอยเทนดาจะบ้าเหรอ
แสดงว่าแพงกว่า
ใช่สยามสแควร์ซอยสิบื
อ ม
แต่รอบหน้าต้องไปลองแบบพวกไอ้นี่ดูแบบเผ็ดๆดู
เออ
น่าจะจี๊ดจ๊าดอยู่
ไก่มันแน่นนะ
เออ
เออไก่มันดีอ่ะ
หมดแล้วเหรอซอสอ่ะไอห่าไอมาม่าแม่งดูดหมดเลยอยากกินแบบอยากกินแบบ
ใช่
ฉ่ำ
มันมานานแล้วไง
อ๋ออ๋อเขาราดมาแล้วเหรอ
เขาราดมาปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาราดเอง
ๆแยก
อ๋อ
เป็นซอสเป็นซองๆมาให้รีด
อ๋อเหรอ
อ๋อ
อันนี้เราไม่ได้อวยกันว่าเรารู้จักกันนะ อร่อยก็บอกอร่อยเฉยๆก็บอกเฉยๆแต่เราก็อาจจะตัดสินไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะเราไม่ได้กินที่ร้านว่ามัน
อืม อืม
ใช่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 
ร้อนๆเอาบอกราคาก่อนเผื่อคนอยากรู้ไก่ดำนะห้าชิ้นสี่พันแปด
โอ้โหพ่อมึงเถอะ
ร้อยร้อยร้อยยี่สิบเก้า
อุ้ยถูก
อ่ะร้อยยี่สิบเก้า
รามยอนก็เท่าเท่ากันเป็นมีไก่สามชิ้นกับมาม่าเกาหลีประมาณเท่ากันร้อยร้อย
อ่ะเท่าไหร่ อ่ะแล้ว
อืม
นิดๆอันนี้จำได้แปดสิบ
อันเนี้ยค่ะ อ่าโอเค
ก็หมดหมดนี้ห้าร้อย
ราคาไม่แพง
อืมก็ร้อย
ไม่แพงไม่แพง
จากเขาผมจำได้ว่าพี่เบียร์บอกว่าไอ้ร้านเช่าตรงสยามมันอะแพงที่สุดในประเทศไทยอะแถวนั้นอะเดือนละห้าแสนหรือแปดแสนหรือสามแสนนั่นแหละ
อืม
อืม
ก็ไปช่วยกันอุดหนุนได้ครับ
อืม
เออน่ารัก
ไปลองดูรสชาติแปลกใหม่ดี
ขยัน
มีคนเยอะตลอดแหละแต่ว่าไม่ได้รอคิวนาน
อืม
อืม
ถ้าแบบถ้าไก่ที่คลุกซอสแบบหวานๆที่เคยกินก็จะเป็นคลุกซอสน้ำผึ้งจะเป็นโซนนั้นแต่ว่าไม่เคยไม่เคยกินอะไรแบบนี้
อ๋อที่ไหนที่ไหน ที่ไหนอ่ะ
เหมือนจะเป็นบอนชอนมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
อ๋อฝากไว้กับร้าน Space Zoo นะครับ
Space Zoo ใช่ไหมชื่อร้าน
ไปกินกันได้ อร่อยร้านข้าวโทนสีม่วงแนววัยรุ่นเลยอ่ะ
อืม
อืม
โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ฝากไว้ร้าน
ขอบคุณครับ
Space Zoo ไปกินกันได้ครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าไปรีวิวอาหารบ้านเขาปลาแปบดีกว่าบ้านเขาปลาแปบ
ต้องอย่างงี้
ไป
ทำมาหาแดกกันบ้าง
ได้เลยนะไอ้กล้อง
เดี๋ยวไปหมดเซตเลย
มึงฮะ
เข้าใจป่ะ ไว้ก่อนใช่ไหมไว้ก่อนใช่ไหม
ไว้ก่อนไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรีวิวให้หมดเซตเลย
กูกลัวกินแล้วเหี้ยบ้านไฟไหม้อะไรเงี้ย
ไอ้สัตว์เช้ามากระต๊อบกูไฟลุก
พายุเข้าอ่ะ
เออแดกเป็นโกสไรเดอร์เลย
อืม
อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ไปก่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ
ต้องบอกก่อนว่าสปอนเซอร์ท่านไหนนะคะที่จะจ้างทีมพวกเราพวกเราจะ
มึงอย่าพูดเรื่องจริงนะ
เราไม่เน้นครบคน
อ่าพวกเราจะพยายามไปกันไม่ครบนะคะเพราะว่าถ้าครบปุ๊บ
อย่าอย่าอย่าใช้อย่าใช้ครบทีม
ของมันแรง
ถ้าครบทีมปุ๊บของมันแรงจริงๆ
ของมันแรง